สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับซันอีกแล้วนะครับ กับช่องเกษตรกรฝึกหัดนะครับ คลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปต่อจากคลิปแกะกล่องนะฮะที่เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ สั่งมาจากในเน็ตนะครับ แล้วก็จะมาขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาลงกระถางให้ดูนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ที่ทางภาคใต้นะฮะก็ทำงานสบายๆนะครับ แต่มันจะมียุงแค่นั้นเองนะ <laughs> ยุงเยอะมากนะฮะช่วงหัวค่ำเนี่ย ดินที่ใช้ปลูกนะครับ ก็เป็นดินปลูกแคคตัสทั่วไปนะที่เราผสมกันได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ต้นที่จะปลูกเนี่ยชื่อว่าเมโลยักษ์นะครับจะว่าไปมันก็เหมือนเต่ามะเฟืองหรือคล้ายๆทุเรียน
ถ่ายเห็นทั้งคนเลย เห็นช็อตนั่ง
อันนี้ผมก็จะตัดตาข่ายนะครับ เพื่อที่จะมาลองก้นกระถางของเรานะ เพราะว่ากระถางมันจะมีรูนะครับ ก็เอามาลองเพื่อไม่ให้ดิน ดินไหลออกไปกับน้ำนะ
ก็เห็นทั้งหมดนั่นแหละ เห็นทั้งหมดเลยอะ
วันนี้เราใช้กระถางเป็นทรงกว้างแล้วก็เตี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะตัวกระถางเนี่ยดีไซน์มันก็แล้วแต่คนชอบอยู่แล้วเนาะ บางส่วนใช้กระถางที่สวยๆแพงๆก็มีนะ เพราะว่าเขารักต้นไม้นะครับ ส่วนของเราก็ธรรมดาบ้านๆนะ เพราะว่างานเราก็งบไม่ค่อยเยอะจากนั้นก็ใช้หินภูเขาไฟในการรองก้นกระถางนะครับในการปลูกกระบองเพชรนะ ให้เราสังเกตไอ้เนี่ยบริเวณรากมัน แล้วก็มันจะมีแบบโคนต้นที่เรามองเห็นว่ามันจะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินนะ เราก็จะฝังมันประมาณนั้นแหละนะครับ เท่าเดิม เอาให้มันลง ลงดินไปประมาณเท่าเดิม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียพื้นที่ พื้นที่ที่มันสวยอะ พอมันเลยดินขึ้นมามันจะเป็นแบบพื้นผิวที่สวยใช่ไหมฮะ เราก็จะไม่ให้มันกินขึ้นมาอีกนะครับ รากไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่หนามนี่เยอะมากนะครับ <laughs> แล้วผ้าผมก็โอ้ อายจังเลยนะ ผ้าสกปรกมาก มันใช้เช็ดนู่นเช็ดนี่จนดำหมดนะ แต่ว่ามันก็ยังป้องกันหนามได้นะครับ การปลูกของผมไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะฮะ เราก็ปลูกไปตามปกติของเรานะครับ ผมก็จะเติมดินเข้าไปเนาะจนแคคตัสมันตั้งได้นะ จากนั้นก็จะเคาะๆหน่อยเพื่อให้ดินมันลงไป ไปที่รากนะครับ ไม่รู้ว่าส่วนอื่นทำยังไงนะ อาจจะเอาไม้แซะๆ แต่ว่าผมก็ ก็เคาะด้วย ยกขึ้นแล้วก็เคาะอย่างเงี้ยให้มัน ให้มันดินลงไป แล้วก็ผมก็ค่อยๆเติมดินให้มัน ให้มันพอดีกับกระถางนะครับ ตอนที่ทำเนี่ยคือแบบ ยุงนี่บินวนมากนะครับ ยุงที่แบบในสวน ปาล์มเนี่ยไม่ได้ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่มาก ขั้นตอนการปลูกเนื่องจากมันต้นใหญ่ไง มันก็เลยปลูกยาก แต่ว่าถ้ากระบองเพชรมันต้นเล็กๆ มันก็จะปลูกง่ายนะฮะ อันนี้มันทั้งหนามทั้งมีความหนัก แล้วก็ ต้องคอยเคาะดินลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ดีหน่อยรากเขาไม่ยาว แต่ถ้ายาวเราก็สามารถตัดได้เพื่อให้เราปลูกได้ง่ายนะ ใครที่เอาไม้แซะได้ก็แซะนะครับ บางทีผมก็เอาช้อนนี่แหละนะ คอยเกลี่ยดินให้มันลงไปในราก พอมันเริ่มได้ที่แล้วก็ตบๆให้มันสวยๆนะ ดินมันจะได้เกลี่ยแบบพอดีนะครับ เสมอกันหน้าดินนะฮะ จากนั้นเราก็จะใช้ดินญี่ปุ่นนะครับในการโรยหน้า ถ้าใครไม่ใช้ไม่มีดินญี่ปุ่นก็อาจจะใช้ทรายก็ได้นะเนี่ยเพื่อโรยเพื่อให้มันแบบสวยงามแล้วก็ช่วยยึดต้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาดูเอาไว้ดูเวลาแบบดินแห้ง เวลาเรารดน้ำแล้วดินมันแห้งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตัวดินญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีชัดเจนนะครับแต่ผมก็เห็นหลายสวนนะเอาแบบทราย ทรายหรือว่าแบบหินกรวด หินกรวดสีๆนะ ก็สวยดีนะครับ เอามาโปะข้างบนมันก็แฟนซีนะเย็นนี้เราปลูกด้วยกันทั้งหมดสี่ต้นนะครับ ก็การใช้เวลาของผมมันก็ต้นหนึ่งมันก็ปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะ <laughs> เพราะมันปลูกลำบากนะ ถุงมือไม่มีด้วยเนี่ย ต้องใช้มือเปล่าสู้กับหนามนะ มันค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับในการปลูกแคคตัสเนาะ คนทำยากก็ยากนะ คนทำง่ายก็ง่าย ของผมนี่กว่าจะได้ต้นหนึ่งก็ ก็ยากสำหรับผมนะ ใช้เวลานาน ต้นต่อๆไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปเดิมเลย เพื่อนๆที่ทำสวนแคคตัสนะครับ สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับ ว่าชื่อสวนอะไรอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะได้ไปตามส่องตามดูนะครับ แล้วก็ไป ติดตามด้วยนะฮะ เผื่อว่าทำช่องเราจะได้มาเป็นเพื่อนกันนะครับ พูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้ในการเลี้ยงแคคตัสกันนะฮะ ตั้งใจแค่ไหนดูจากหน้าตาผมได้เลยนะครับ <laughs> และนี่คือผลงานทั้งสี่ต้นของผมนะครับ พอเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเอาไปเก็บไว้ ที่โรงเรือนนะครับ แล้วก็รดน้ำมันนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขาจะได้แบบเต่งๆขึ้นมาเนาะ ถ้าได้น้ำเนี่ยเขาจะตัวเต่งขึ้นมา อันเนี้ยเราสั่งมามันก็มีการขนส่งอาจจะแบบเหี่ยวมานิดนึงนะครับ เอาวางไว้ประมาณแบบตรงที่เขาไม่ค่อยเจอแสงมากเท่าไหร่นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ